สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์อุ้มศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเอาใจขาลุยกันบ้างดีกว่านะคะ วันนี้เรามาพบกับ Ford กันดีกว่าค่ะ วันนี้เราพบกับ Ford นะคะ Open Cab HiRider นะคะ 2.2 XLT ปี 2018 นะคะ กับราคาเพียง 469,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งให้รอบคันเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กให้ด้วย ลงตัวกับสีรถพร้อมกับชุดแต่งมากค่ะ คันนี้นะจะมาพร้อมกับซุ้มล้อให้เลย มีตัวชุดแต่งเขาเรียกว่าจมูกเนาะ ตัวนี้มาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะมาพร้อมกับเป็นชุดแต่งของ Ford เลยนะคะ เรามาดูรอบคันกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้พอเป็นตัวยกสูงนะ จะมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าด้วยช่วงรถของเขามันจะสูงนะ มันต้องมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยสำหรับคนที่ตัวเตี้ยนะ ขึ้นรถคันใหญ่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ คันนี้มาได้คิ้วกันสาดมาด้วยนะคะ ก็มีแหลกหลังคามาให้เรียบร้อยเลยคันนี้ เรียกได้ว่าได้ชุดแต่งมาจัดเต็มให้รอบคันเลยค่ะคันนี้ ด้านท้ายของเขานะคะ จะมีตัวครอบไฟท้ายมาให้เรียบร้อยเลย ซึ่งเป็นชุดแต่งของเขามาแล้วเรียบร้อยเลยนะ ซึ่งได้คันนี้ไปเนี่ยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะคันนี้ช่วงกระบะท้ายของเขาก็มีความกว้างขวางนะคะ สามารถบรรทุกของได้เยอะมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ได้มาพร้อมกับเบาะกำมะหยี่สีดำซึ่งลงตัวกับตัวรถที่เป็นสีดำอยู่แล้ว แล้วก็คันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็น multifunction ให้เรียบร้อยนะคะ สามารถที่จะปรับระดับเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้พวงมาลัยของเขาเนี่ยสามารถที่จะเซตความเร็วได้เลยนะ คันนี้สามารถเซตได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะคันนี้ และรถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆ เพราะอะไร การใช้งานน้อยมากๆ ใช้งานเพียง 40,000 กิโลเท่านั้นค่ะคันนี้ได้ไปคุ้มค่ามาก บอกได้เลยว่าคุ้มเพราะอะไร ตัวเครื่องของเขายังเนียบอยู่เลยยังใหม่อยู่เลยนะคะ ไม่มีการขันน็อตใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยกับราคาเพียง 469,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะกับ Ford Ranger Open Cab 2.2 HiRider ปี 2018 ราคาเพียง 469,000 เท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 5,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ สามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพเลย ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถทักเพจนะคะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ หรือโทรที่เบอร์ส่วนตัวของเซลล์อุ้มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0956581134 นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามหรือว่าทักแชทเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์อุ้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ